เอามาใส่กล่อง API วัดแรงม้าเสื้อฝาก็เป็นของทุกรุ่นเข้าเหวี่ยงเป็นชักเจ็ดโอ้เป็นหกห้าแล้วก็วายี่ห้ายี่สองท่อของพี่หนู รถออกมาสู่วันแรกแล้วก็รื้อเลยแล้วก็ทำเลย ต่างจากของเดิมก็ห้าตัวเลยนะ
อันนี้พี่ฟาง
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่ dyno
วันเสาร์เนี่ยมันจะมีรายการแข่ง มันมีรุ่นแข่ง Exciter ของพี่หนูครับ อ่า มันมีรุ่นแข่ง แกจัดรุ่นแข่งเป็นรุ่น Exciter สองรุ่น ผมเลยเอารถเต้าหู้มาใส่กล่องเก็บข้อมูลให้เขา
เอาวันนี้เต้าหู้แปดริ้วก็มาด้วยเหรอเนี่ย
มาครับ มาครับ ซุ่มมา ซุ่มมา
Exciter ที่จะแข่งวันเสาร์นี้แนะนำเจ้าของ
เนี่ยครับ
dyno ก่อน สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับพี่พี่โอ
โอ้ใช่แล้ว
วันนี้เราขอยืมใช้ dyno หน่อยครับพี่
ได้ครับ
เราไปดู Exciter กัน
ใช่
วันนี้ Exciter แรงๆ นี่ครับเราอยู่กับเต้าหู้แปดริ้ว วันนี้เอารถมาทำอะไรเต้าหู้กับ Exciter
ก็ เอามาใส่กล่อง API มาวัดแรงม้า
มันมีรายการแข่งเหรอตัว Exciter ตัวเนี้ย
มีฮะมีวันที่สิบเจ็ดงานของพี่หนูลำลูกกาใช่
อ๋อ วันที่สิบเจ็ดวันเสาร์นี้
ใช่
รถคันนี้หน่อย รถคันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็มี เสื้อฝาก็เป็นของทุกรุ่น
เลี้ยวฝา
ติดรถ ใช่ติดรุ่นแล้วก็มีข้อเหวี่ยงเป็นชักเจ็ด ลูกเป็นหกห้า แล้วก็วาล์วยี่ห้ายี่สิบสอง
อืม
อ่ายี่ห้ายี่สิบสองแล้วก็มีแคม เจ็ดมิลสี่รีเทนเนอร์รีเทนเนอร์ก็ใช้เป็นของ X-Max แล้วก็ลิ้น X-Max ท่อของพี่หนู
ขาดไม่ได้เลยครับสปอนเซอร์ใหญ่
ใช่ท่อของพี่หนูใช่ ท่อของพี่หนู
เดี๋ยวเรา test dyno เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองหาแรงม้าคันนี้หน่อยว่าจะพร้อมแข่งในวันเสาร์นี้ไหม
เพิ่งเพิ่งเสร็จด้วยแล้วไม่เคยไม่เคยทำด้วยรุ่นนี้
อ่า
ก็ลองหาดูกันไปนะ
ได้ข่าวว่ามีหลายช่างทำเนี่ย
มีครับมีเยอะมีหลายช่างเลยตอนนี้ก็โอ้รถสิบกว่าคันได้เกือบยี่สิบคันนะ
อ๋อรุ่นแข่งวันเสาร์นี้สิบกว่าคัน
ใช่แล้วก็มีผมทำอีกรุ่นก็มีรุ่นอ่าหกสองชักเดิม
Exciter เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่คืนนี้เอาเอาเครื่องตัวใหญ่มาลองก่อนเลย
จัดไปเอาตัวใหญ่มาลองก่อนปีอะไรเต้าหู้
ครับผม อันนี้ตัวไอ้น่าจะเป็นปีใหม่เลยปียี่สิบป่ะ
ปีล่าสุดเนี่ยนะ
ปีล่าสุดเลย
อืม
รถออกมาสู่วันแรกแล้วก็รื้อเลยแล้วก็ทำเลย
เน้นเข้าร่วม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามารอดูแรงม้าของ Exciter เต้าหู้แปดริ้วคันนี้กันครับเดี๋ยวเรา set dyno ก่อนแล้วเจอกัน โอเคครับ หลังจากเราปั่น dyno เสร็จแล้วเราได้รับเกียรติจากพี่โอ Doctor Racing ครับพี่ ช่วยแนะนำกราฟให้เราหน่อยพี่ว่าแรงม้ามันต่างกันยังไงกับกล่องเดิม
ครับก็คือของเดิม ก็คือจะเป็นรันนี้ ก็คือมีแรงม้าอยู่สามสิบตัว ที่รอบเครื่อง เก้าพันหกร้อย แล้วรอบเครื่องมันตัดอยู่ ที่รอบเครื่องประมาณเนี่ยแหละ เก้าพันหกร้อย เนี่ย
ครับ
ก็คือรอบเครื่องมันตัดแล้ว
อืม
ครับส่วนใส่กล่อง ก็เป็นกราฟนี้ ก็เห็นว่าแรงม้า ก็ ก็ทับทับกันหมดอ่ะก็คือแรงม้าแรงบิดเยอะกว่า ไอ้สีเขียวอันเนี้ยคือของของกล่อง API อันเนี้ยคือกล่องเดิม อันนี้แรงบิดก็คือกราฟสีแดงคือแรงบิดของกล่อง
อืม
API อันนี้คือแรงบิดของเดิมเพราะจะเห็นว่าแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็รอบเครื่อง ของเดิมที่มันตัดอยู่ประมาณ เก้าพันหกร้อย อันนี้เราก็เปิดรอบเครื่องไปได้เลยก็คือ เปิดรอบเครื่องต่อไปได้เลย
อ๋อ คันนี้เปิดรอบเครื่องไปเท่าไหร่พี่โอตอน
หมื่นพันห้าร้อย
ซึ่งมันต่างจากกล่องเดิมที่มันตัดอยู่แล้วใช่ไหมพี่โอ
ใช่ของเดิมมันตัดอยู่แค่ เก้าพันหกร้อย
อืม
ก็คือสามารถแบบเรียกอะไรอะเพิ่มความเร็วได้อีกพอสมควรเลยแหละ
จุดเด่นที่มันต่างจากกล่องเดิมของอันนี้คืออะไรพอมันเปิดรอบปุ๊บมันไปได้อีกเหรอพี่
ใช่ก็คือเรามาดูว่าถ้าถ้าเราเปิดรอบแล้วอ่ะมันมีอยู่สองอย่างก็คือเปิดรอบแล้วมันมีประโยชน์กับเปิดรอบแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็คือถ้าอย่างรถบางกรณีอย่างเงี้ย ถ้าอย่างกล่องเดิมเนี่ยรอบเครื่องอยู่ เก้าพันหกร้อย ใช่ไหมแต่แรงม้าสูงสุดของเครื่องจริงๆอ่ะมันอยู่ประมาณนี่เลยหนึ่งหมื่นรอบ
ครับ อืม
ฉะนั้นเปิดรอบเครื่องไปอันเนี้ยมันมันได้แรงม้าเพิ่มแต่ถ้าเราเปิดต่อไปอีกเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแล้วเพราะว่าแรงม้ามันร่วงไปหมดแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็คือเราก็เอาเหมือนกับว่าเอาเขาเรียกอะไรอะ เอา performance ของเครื่องเอามาใช้ให้ได้มากที่สุด
คนสนใจอยากมาปรับจูนบนไดโน่พี่โอรับไหม
รับอยู่ประเสริฐมนุกิจ
ลูกค้า
ยี่สิบสี่ เกษตรนวมินทร์ครับก็ติดต่อได้เพจ Doctor Racing เลย
แล้ว
ก็ต่างจากของเดิมก็ ห้าตัวเลยนะก็จากของเดิมก็ห้าตัวเราเราเราสามารถที่จะจูนเก็บรายละเอียดได้ว่าเราจะเน้นช่วง torque หรือจะเอาช่วงท้ายเราสามารถเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้
แปลว่าวันเสาร์นี้รายการแข่งรุ่น Exciter นี่พร้อมไหม
ก็โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะฝากรายการว่าวันเสาร์นี้ฮะที่สนามข้อสิบสี่อ่างานของพี่หนูก็จัด หนูลำลูกกาก็
โอเคยังไงก็ไปกันเยอะๆเจอเต้าหู้แน่นอนวันนี้ผม API พี่ข้าวฟ่างแล้วก็เต้าหู้พี่โอเราลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ